รักทุกท่านครับ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันสำคัญนะครับ ประวัติศาสตร์ไทยนะครับ เก้า มิถุนายน คือวันที่รัชกาลที่เก้าขึ้นครองราชย์นะครับ แล้วก็เป็นวันเดียวกันกับที่ พี่ชายนะครับ อานันทมีมหิดลนะครับ เสียชีวิตนะครับ ถูกกระสุนปืนยิงเข้าตรงกลางหน้าผาก ในห้องนอนนะครับ แล้วก็เป็นคดีความซึ่งจะต้องจดจำจารึกกันเอาไว้นะครับ แล้วก็วันเดียวกันนั้นก็กษัตริย์ภูมิพลก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ซึ่งฐานะของกษัตริย์ไทยนั้นใครจะฟ้องร้องหรือเอาผิดไม่ได้นะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น แล้วตลอดการครองราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปีของกษัตริย์ภูมิพลนั้นนะครับ ก็มีผู้ที่บันทึกอะไรต่างๆไว้มากมาย ภาพที่เห็นหน้าจอนะครับ เป็นภาพเมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับ เฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ยิ่งใหญ่ด้วยพระบารมีเป็น King of Kings นะครับ ส่วนวันนี้ประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะจารึกเอาไว้ ว่านี่คือสิ่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะครับ ที่คนไทย มองวาระของการครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการครองราชย์ของกษัตริย์ภูมิพลครับ สักครู่นะครับ ขออนุญาตจัดหน้าจอให้ ให้ดู ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เห็นชัดๆหน่อย โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่เสรีชน เสรีไทยนะครับ เขาได้ทำไว้ให้ ก็ขออนุญาต มานำเสนอหน้าที่นี้นะครับ พี่น้องพิจารณากันเอง เป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกประวัติศาสตร์ครับ
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งฉางมีข้าว น้ำรินดินดีใครเล่า ทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ ถ้านำไทยทั้งชาติพ้นภัย ห้าองค์สุริสีมีคำสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ที่ดาประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝนดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เถิดไทยนบน้อมเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานงานนาวหาไทยสุขล้ำสมจริง เลิศแล้วพิทักษ์เพศไทยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
ห้าองค์สุริสีมีคำสอง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา
ที่ดาประชาทุกร้อนใดๆคลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝนดับไฟ
ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
ภูมิประวัติประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาชัยภูมิพลังแผ่นดิน เถิดไทยนบน้อมเทิดทูนพระเหนือเกล้า สรานงานนำหาไทยสุขล้ำสมจริง เกิดแล้วพิทักษ์เพศไทยพ่ายแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
ครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ มหาวิทยาลัยประชาชนและเครือข่ายมดแดงล้มช้างนะครับ นำเสนอสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น alternative narrative นะครับ คือภาพการบรรยายการบันทึกประวัติศาสตร์ ในมุมมองที่ แตกต่าง หรือเป็นมุมมองที่ถูก นะครับถูก ถูกปิดกั้นนะครับ เป็นมุมมองซึ่งไม่ได้อยู่ในกระแสหลักนะครับ การบันทึกประวัติศาสตร์ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เจ็ดสิบ ปีการครองราชย์ของกษัตริย์ภูมิพลนั้นนะครับ รู้สึกในคลิปเมื่อกี้นะครับ ใน วโรกาสนี่สอเสือการันนะครับสอเสือนะครับ ไม่ใช่สอสลา นะครับ ก็ มีการบันทึกสิ่งต่างๆไว้มากมายนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของสิ่งบันทึกซึ่งเราควรจะต้องนะครับให้โอกาสเขานะครับ ก็ผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ เราสนับสนุนในทุกทางนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมรับสายนะครับ